พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 250 ซีซี รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ZX-25R ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนในอินโดนีเซียได้มีการคาดหมายการเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดก็คือภายในเดือนกุมภาพันธ์ หรืออย่างช้าที่สุดก็คือปลายเดือนมีนาคม 2563 ที่จะมาถึง นั่นก็หมายความว่าเป็นช่วงเวลาของการจัดงานมอเตอร์โชว์ 2020 ในประเทศไทยของเรา ก็ไม่แน่นะครับว่าวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2563 ที่จะมาถึง อาจจะเป็นการเปิดตัว ZX-25R รุ่นใหม่ก็เป็นได้ ผมมีความคาดหมายครับว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ ZX-25R นั้นจะเป็นการเปิดตัวพร้อมกันระหว่างเมืองไทยและอินโดนีเซีย ล่าสุดเว็บไซต์ของคาวาซากิอินโดนีเซียได้มีการเผยแพร่ภาพออกมา เป็นการนำเจ้า ZX-25R มาถ่ายภาพคู่กับ Ninja 250 SL โดยต้องการเปรียบเทียบให้เห็นครับว่ามิติของตัวรถ ZX-25R นั้นมีขนาดใหญ่กว่า Ninja 250 SL มากน้อยเพียงใด โดยสื่อมวลชนที่อินโดนีเซียได้มีการคาดหมายเรื่องของราคาว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 130 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 275,000 บาท ย้ำนะครับว่า 275,000 บาท นี่คือราคาบวกภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยอีก 12.5% เป็นภาษีใหม่ของปี 2020 ที่มีการบังคับใช้ในอินโดนีเซีย คุณผู้ชมฟังราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าราคาที่แท้จริงของ ZX-25R นั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ อีกไม่นานเกินรอคงได้ทราบกันอย่างแน่นอน อดใจรอชมครับ